งานไวน์เจ้า งานไวน์ เนี่ยไวน์ทั้งนั้นเลยอะ อ๋อ Wein und Sekt gut ไวน์กับเซ็ก เซ็กก็คือแชมเปญนั่นน่ะเด้อ ภาษาเยอรมันเปิ้นฮ้องเซ็กนะคะ SEK นะคะ ไม่ใช่ SAX นะคะ เฮ้ย ไอ้ต้อมไปไหนอะ เออ เนี่ยงานไวน์ว่ะ
มันเป็นงานไวน์ เดี๋ยวบอกงาน
ใช่ พี่มาตรงนี้ประจำเลย เซนอะไรอะ เซนโฮฟครูแก กูเดนทัน <laughs> เราก็บ้าไปกินไวน์เมื่อกี้ตรงนู้น ไปไปไป ไปทางนู้นเถอะ กลับเถอะปะ เราไปกินมาแล้ว
ฮะ
ไปกินไวน์ของพี่ดีกว่า
กลับบ้านก็แบบ
เออ
กลับบ้าน
เออ ว้าย ถ่ายหน้าตัวเองก็ได้
เป็นงานไวน์
งานไวน์ งานอะไร ไปกินไวน์ห้องพี่อะ พี่มีขวดเบ้อเร่อ
รู้เลยว่าเป็นงานไวน์
เออ จะไม่มีอะ วู้ มาแอ่วกิ๋นไวน์กั๋นเจ้า มาแอ่วกิ๋นไวน์กั๋นเจ้า
โอ้ ทางออกมันน่าจะออกด้านนี้ได้
โน่น โน่นได้ โน่น ตรงโน้นอะ